ดี เอ็น เอ Wellness เขาใหญ่นะครับ ศูนย์ดูแลสุขภาพแห่งอนาคต ฟื้นฟูโรคเบาหวาน ฟื้นฟูโรคข้อเข่าเสื่อมโดยไม่ต้องผ่าตัด รักษาภาวะความดันสูงไม่ใช้ยาเคมี รักษาโรคร้าย ฟื้นฟูผู้ป่วยโรคมะเร็ง รักษาโรคหัวใจด้วยหลักเวชศาสตร์สมดุลธาตุ รักษาโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นโดยไม่ต้องผ่าตัด ให้บริการอบรมด้านสุขภาพแก่อสมการบริบาลผู้ช่วยแพทย์
โทรไปกลางนั้น
วันนี้นะครับ โครงการแพทย์อาสาพอสมูลนิธิร่มเกล้าเยาวชนในพระ ราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ในพิธีเซ็น เอ็ม โอ ยู โครงการแพทย์อาสาพอสและ ดี เอ็น เอ Wellness เขาใหญ่ แถลงข่าวโครงการแพทย์อาสาพอสรุ่นที่หนึ่งรอบที่สองถึงรอบที่สิบสองเฉลิมพระเกียรติ จุดพลุสร้างแพทย์อาสาพอส สามพัน คนเพื่อเตรียมความพร้อม วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า เวลาบ่ายสองถึงบ่ายสี่ คือห้องนี้ครับ ห้องซับไพลินโรงแรมทาวน์อินทาวน์กรุงเทพมหานคร นายแพทย์ดรชนินทร์ลีวานันท์นะครับ แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู สถาบันกัญชาทางการแพทย์ มหาวิทยาลัยโพธิศาสตร์ ดรภูมินะครับลวิชชัยภูมิหิรัญยกุล ประธานโครงการแพทย์อาสามูลนิธิร่มเกล้าเยาวชนในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับ นายปราโมทเอี่ยมสิรินะครับ ประธานที่ปรึกษา ดี เอ็น เอ Wellness อดีตรองประธานกระทรวงพลังงาน นางกนกธรวงศ์สิริประธานมูลนิธิเครือข่ายพลังงานเกษตรสีเขียวที่ปรึกษา ดี เอ็น เอ Wellness เขาใหญ่นะครับ ผู้สื่อข่าวก็มากันพร้อมแล้วนะครับ อันนี้เป็นช่วงการเตรียม ยังไม่ได้เวลานะครับ
ตัวเดียวขาเดียว
ก็ได้
จุดลงทะเบียนนะครับ ตอนนี้
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
อันนี้น้องปาล์มคนสวยของเรามหาลัยรามคำแหงครับ
อ่า มาเลยรามคำแหงนะ
เป็นดาว
อืม ปีไหนแล้วเนี่ย
ปีสามค่ะ
โอ้ ได้กี่หน่วยแล้ว
เรตติ้งขึ้นแน่นอน
ครับ
แน่นอน
กับบรรยากาศที่โรงแรมทาวน์อินทาวน์นะครับ นี่ทดสอบเสียงดู